สวัสดีครับ เปิดคลิปมาด้วยกับการอยู่บนรถนะครับ วันนี้ วันนี้เป็นวันหยุด เป็นวันหยุดปะวะ ไม่หยุด วันนี้เป็นวันหลังสอบปิดบล็อก จี ไอ หนึ่งนะครับ เราก็เลยนัดกันมาเที่ยวนะครับ แต่ว่าวันนี้ วันนี้มีแผนไปเที่ยวไหนบ้างพี่บอส
ไปวัดร้องเพลง
<laughs> วันนี้เดี๋ยวเราก็คือเราก็จะไปทำบุญก่อนเนาะ เราจะไปทำบุญให้อาจารย์ใหญ่ด้วย แล้วก็ทำบุญให้กับ อ่า ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
นี่นะตรงไหน
ตอนนี้กำลัง
อ๋อเดี๋ยวตรงไปก่อน
ไปหาร้านสังฆทานอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงตรงไปแป๊บนึงพี่จำทางได้อยู่ด้านขวาเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวยังไงเราจะเก็บภาพให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้ เป็นวันชิวๆนะครับของนิสิตแพทย์ ชั้นปีสอง โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดนะครับ เรากำลังไปหาชุดถวายสังฆทาน
ยาเหนียว
วันนี้ทำบุญทำบุญด้วยไหมวันนี้
ไม่ ไหว้อย่างเดียว เดี๋ยวค่อยไปทำที่บ้าน
ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดป่าแล้วนะครับ คือ วัดอะไรนะ วัดจำปาทอง มีคนแนะนำมานะครับ ขึ้นไปข้างบนก่อนไหมอ้ามไปดูพี่บอสทำนั่นก่อนเถอะ เผื่อเขามีให้ทำบุญสักหน่อยจะทำบุญหน่อยอ่ะ
ไม่เขาต้องทำเดียวอยู่แล้ว
ไม่เราก็ไปนั่งพนมมือด้วยไง
ตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงน้ำตกจำปาทองแล้ว ป่าเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ เรามาช่วงที่ ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่แต่ก็ยังพอมีน้ำอยู่
อ๋อน้ำตกนิดหน่อยไม่ใช่น้ำตกเยอะ
ไม่ไม่ ที่ที่ดูมาในเน็ตอ่ะมัน มันไม่ใช่แบบนี้เนี่ย
ข้างบนน้ำ
น่าเดี๋ยวลองเดินไต่ขึ้นไปดูตามทางหน่อย
ขึ้นไปขึ้นไปข้างบนไหม
นี่ไง ทางนี้ไง
พอให้เล่นพอให้เหยียบน้ำได้ไหม
ไปดิ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปจุดนั้นก็ได้ เอาละครับ
เอ็ม วี แล้วหนึ่ง
เราก็มาเดิน ย่ำย่ำน้ำตกให้สดชื่นก่อน
ทำ เอ็ม วี แล้วหนึ่ง
พี่บอส นะอันนี้ทำ เอ็ม วี นะครับ
กี่โลได้เมื่อกี้ยี่สิบเหรอจะได้ไหม
อะไรนะ กะประมาณยี่สิบสามโลโลอ่ะ
จากเมืองเหรอ
ถ้าจากเมืองประมาณสิบสิบห้าโลอ่ะ ใช่ ชุดเราพร้อมมาก ตอนนี้เราใส่ขาสั้น เป็นไงบ้างทำบุญแล้ว
สบายใจเลย
สบายใจนะครับตอนนี้ สามหนุ่มสามมุมนะครับ พี่อ้ำทำอะไรอยู่
รถไฟจะรอหนึ่ง
อันนี้เขาทำฝายชะลอน้ำนะครับ จะบอกว่าเมื่อกี้เราโดนผึ้งต่อยไปเรียบร้อยแล้ว เจ็บมากเลยดูดิ ชอบมาตอม แล้วก็ต่อย
เอามาคือมาใส่ไปสามคนทำให้
นี้พี่อ้ำคนรักธรรมชาตินะครับ
ฝายชะลอน้ำ
กำลังทำฝายชะลอน้ำ
ต่อไปนะครับเราจะไปไหนพูดเลย
ต่อไปนะครับ เราจะไปกินนะครับ เราจะไปร้านอะไรนะ
อะไรนะลืมชื่อแล้ว
เฮือนหุยเอ้ยฮวนหุยเอ๋ย
เฮือนหุยเอ้ย
ฮวน
น้ำยาปูภูเก็ตอาหารปักใต้เมืองพะเยา
เราจะไปเฮือนหุยเอ๋ย น้ำยาภูเก็ตปักใต้พะเยานะครับ เอ๊ะ
เราจะให้ไปกินแกงส้มอะไรนะหมูฮ้องไม่ทายหมูฮ้องอะภูเก็ตชัวร์เนี่ย
เหรอ
แกงพุงปลาแกง
หมูฮ้องแปลว่าอะไร หมูแล้วมันร้อง
ของ หมูฮ้องเหมือนเอาไป ไม่ตุ๋นอะ
เอาไปทำอะไรนะ
ตุ๋นเหมือนไปต้มซีอิ๊วดำอะ
อ๋อ หมูฮ้อง
แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนหมูต้มซีอิ๊วนะ เออมันไม่ได้เหมือนพะโล้พะโล้นะมันใส่อันนี้คือต้มจนมันงวดอะ
อืม
เออ
เดี๋ยวเราจะลองไปกินนะครับ
หมูฮ้องแต่ถ้าแต่ถ้าไปภูเก็ตอะรสชาติมันจะแบบ
หมูฮ้อง
รสชาติมันจะนั้นจริงๆไงเพราะว่าซีอิ๊วที่ใส่มันเป็นซีอิ๊วดำมันจะหวานๆนิดนึง
อืม
แล้วก็ใส่แบบโป๊ยกั๊กไปนิดนึงแล้วก็ใส่ไข่ใส่อะไรนี่อร่อย
ที่นี่ไม่ใช่
มันจะต่างมันจะต่างกับพะโล้หน่อย
ที่นี่ไม่ใช่หมูฮ้องธรรมดาด้วยนะ
แม้แต่หมูฮ้องอะเธอกินแล้วจะชอบเพราะว่ามันจะออกเค็มๆหวานๆอะ
หมูฮ้องเพลง
อ๋อ
คอนเทนต์ภาษาใต้นะครับ ภาษาใต้เวลาคำ
พวกครก
อ่า วันนี้คำว่าหัวคกนะครับ เอ๊ะ คำว่าหัวคกน่าจะแปลว่า ก็คกจำกับข้าว แปลว่าสากหรือเปล่าหัว
อันนั้นภาษากลาง
หัวก็คือ
ภาษาใต้แปลว่าอะไรพี่
หัว
อะไรนะเออ
หัวคก
เม็ดอันนั้นอะ
เม็ด เม็ดหัวคุกเม็ดเป็นเม็ดยาล่วง
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
น่ะ
เออเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อ๋อ
ภาษาภูเก็ตเรียกว่ากาหยี
กายี
ไปเรื่อยแล้วครับ
กาหยี
ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์เรียกได้ว่าหัวคกก็ได้ หัว ไม่ใช่ หัวคกก็ได้ เม็ดยาล่วงก็ได้เหรอ
เม็ดกาหยี
เม็ดกระหยี่ก็ได้
ใช่
เม็ดยาล่วง ชื่อเมนูอาหารที่มันใส่นี้ไหมแล้วเขาเรียกอันนี้ไหม
ก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงโอ้มันก็เรียกโอ้ยดอกทานตะวัน
ก็ ไก่ผัดหัวครกอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไก่ผัดเม็ดกะหยี
ไก่ผัดเม็ด
เออใช่
หัวโคกมันเป็นเหมือนคำ
กระหยี่
<laughs> มันไม่เหมือนคำด่า
อืม เออ
<laughs>
ด่าแบบด่าแบบคำอุทานนะ
หัวครก
ไอ้หัวโครก
ไอ้หัว
เออ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านอาหารแล้วนะครับ จะบอกว่าที่ร้านเหมือน เป็นร้านแบบบ้านทรงไทยอ่ะก็สามารถเลือกได้นั่งใต้ถุนหรือว่านั่งข้างบนนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ที่ร้านก็จะออกแนวธรรมชาติธรรมชาติเลยก็จะนี่เราจองโต๊ะข้างบนไว้ไปนั่งข้างบน แล้วก็ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยนะครับ อ่า นี่โต๊ะของเราเอง ไหมก็จะ เป็นวิวธรรมชาติจริงๆเลย
น้ำยาปกติก็น้ำยาปรุงรส
ตอนนี้ก็มี พนักงานร้านมาเสิร์ฟน้ำให้แล้วครับขอบคุณมากครับ น้องครับพี่
ปักไม่ค่อยมี
ค่ะ
คือเป็นคนภูเก็ตเหรอครับหรือว่ายังไง หรือว่า
น้องสาวไปได้แฟนอยู่ภูเอ่อพังงา แล้วก็ลูกชายคนโต เกิดที่โน่นมาใหญ่ที่นี่
อ๋อ
แต่ตอน
ตอนตอนนี้เราก็ได้ อาหารมาแล้วนะครับไหนแนะนำหน่อยที่คนใต้แนะนำหน่อย
อันนี้แกงไตปลา
แกงไตปลาคืออะไร
มันจะเอาส่วนของเครื่องในของปลาแล้วก็เอาตัวเครื่องแกงที่เขาทำไว้อะ มาทำเป็นแกงขึ้นมา
ตามสบายเลยลูก
เออเจอเลย อุ้ยนี่ใบมะกรูดใบมะกรูดในของแท้เลยของ
แล้วก็ใส่ผักเข้าไป
อืม
อืมใบมะกรูด
ใต้ต้องใส่ใบมะ
จะเค็มๆหรอแกงไตปลา
แต่เค็มเค็มเผ็ดของอาหารใต้จะเค็มเผ็ด
เขาจะกินกับขนมจีนเหรอ
ใช่แกง
ใช่
อ๋อ
พุงปลาแล้วก็น้ำยาอันนี้เป็นน้ำยาอันนี้เขาใส่ปูนะ
ร้านนี้
ใส่
อันนี้น้ำยาปูไม่รู้อันเดียวกับน้ำยาปูนั้นไหม
สี่สิบบาทคุ้มไหมเสียปูไปเลย
ไม่
ไม่ใช
ไม่รู้ร้อยอันห่นึ่งร้อยหนึ่งอีกอันหนึ่งน้ำยา
โอเคครับงั้นเราเหลืออีกหนึ่งเมนูที่ยังไม่มาก็คือไก่ทอดพังงา
ในเซ็น
แล้วก็ไอ้นั้นไง ก็เราสั่งน้ำยาปูแยกกับน้ำยาปกติที่เธอบอก
อืม
ใช่ไหม
ก็
หรือไม่รู้เขาทำเป็นน้ำยาปูไปแล้วเพราะน้ำยาปูกับน้ำยาปกติน้ำยาปกติแค่ใส่ปลาไงแต่น้ำยาปูมันจะแพงกว่าอยู่แล้ว
เดี๋ยวลองถามเขาอีกที โอเค นี่นะครับ ขนมจีนน้ำยาปู
ปูไหมปู
อืม อืม อร่อย หอมหอมหวานหวานนิดนิดนวลนวลอ่ะ อร่อย อร่อย เดี๋ยวชิมอีกเมนูนึงนะครับ คือแกงไตปลา
ปูจะหมดแล้วเด้อเป็น
ใช่ครับ
นั่นอีกอันนึงเป็นน้ำยาปกติเส้นยาว
ไม่ไม่พอแล้ว
เอาไว้แล้วใช่ไหม
ครับ
อันนี้ที่เรียกว่าหมูฮ้อง
ห้อง ห้องภูเก็ต
อืม
ไม่รู้ว่าใกล้เคียงกับที่บ้านหรือเปล่า
ใช่
ก็ก็เหมือนเราทำกินเองอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
อย่างเงี้
ใช่ทำ
ใช่
ยครับเรา
กินเอง
เออตั้ง
เราก็แค่เอาออกมาขายให้คนคนคนที่นี่เขา
ใช่
เราก็ เราลืมที่จะ ถ่ายตอนกินอาหารมาให้เนาะพอดีว่า คุยกับพี่เจ้าของร้านนะครับอันนี้ก็เป็นพี่เจ้าของร้านที่เรามานั่งกินนะคือพี่เขาใจดีมาก แล้วเขาก็เป็นคนใต้แล้วเขาก็แนะนำเรื่องการกินอาหารแนะนำ ที่อยู่ต่างๆก็คุยกันยาวเลยเลยไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่ร้านไหนนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ไก่ขน
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านกาแฟที่ชื่อว่าบันนี่มูนนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นแบบ แบบแล้วนะเหมือนสวนสัตว์น้อยๆมีกระต่ายอ่ะเข้าไป อันนี้ก็คือถ้าเข้ามาแล้วก็คือต้องต้องปิดประตูให้เขาด้วยนะครับ
เอ้ยไก่ไหม
มันเหมือนไม่ใช่ไก่ไหมอันนี้เป็นนกหรือเปล่า
ไม่นี่ไก่ขน ไก่ขน ฟิว
เนี่ยเราจะเห็นว่ามี น้อง หลบอยู่ตรงนี้ แต่นี่เหมือนเป็นนกพิราบมากกว่า
ตอนนี้เหรอ อ๋อมันเอาเขาเปิดกรงไว้อะ
มันเป็นนกพิราบ
มันมันพี่ลาก
แต่จริงๆคือไก่ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้ไอ้นู้นไอ้นู้นอะซิลกี้แต่ว่า
เออแล้วก็มีมีหนูยักษ์หนูตะเภายักษ์ น้องน้องน้องหลบ น้องไม่ทำงานน้องไม่รับลูกค้าแล้วอะน้อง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 จึ๊บน่ะน้องหลับ
อันนี้ตะเภาเหรอ
นะครับเราก็จะเห็นว่ามีกระต่ายวิ่งอยู่ทั่วไปหมดเลย ใครมาพะเยาก็อย่าลืมมาแวะร้านนี้นะคะน้องๆหลบร้อนอยู่ตรงนี้ นะครับที่นี่ก็จะร้านแบบ
ไปแล้วไม่เข้าร้านแล้วมาเล่นกับเขาแหละ
สวยธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะไปซื้อแครอทให้กระต่ายเขาจะมีแครอท
กระต่ายนี้
กระต่ายที่ไหน
นี่กระต่าย
กระต่ายลายกระต่ายม้าลายแต่ยักษ์
กระต่ายยักษ์ งั้นไปไปซื้อน้ำเขาก่อนแล้วกัน
อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ
ดีจังดีนะพี่มาวันธรรมดาเพราะว่าถ้าเออ
เนี่ยพออย่างนี้มีกระต่ายวิ่งใช่ไหมพวกพี่ก็เป็นนี่เว้ยเทเลท็อบบี้
<laughs> ไปเลยดับบี้
เทเลท็อบบี้ เดี๋ยวเราก็จะซื้อขนมให้น้องเนาะถุงละสิบบาทเอง เดี๋ยวเราก็ซื้อกันไป ป้อนน้อง อ่ะผมก็ได้ขนมละ สองถุง ไป เมื่อกี้เราได้ยินเสียงแพะนะครับเราก็ ไปหาน้องมาเหมือนน้องเรียกเมื่อกี้ แพะแพะ ใช่ไหมน้องหรือน้องเรียกว่าแม่ หรือน้องเรียกแม่ แม่มาแล้วจ้ะลูก โอ้โห แล้วคือ แครอทเราแค่เนี้ยแล้วดูแพะโอ้โห โอ้โหมันจะอิ่มน้องไหมเนี่ย ว้าย โอ้โห น้องจะกินอิ่มไหมอ่ะ ให้น้องน้องตัวนี้มั่ง ให้น้องตัวนี้มั่ง ให้น้องตัวนี้มั่ง อะไรนะครับพี่ เคยไปแล้วครับ แล้วน้องจะอิ่มไหมอะดูดิ
มันกินแครอทด้วยเหรอ
มันมาเกาะหลังอ่ะ
ดูดิน้องจะกินอิ่มไหมเนี่ย
เสียงอะไรวะ
นู่นแพะน้อยอยู่ข้างใน เหมือนแพะเรียกแม่แล้วก็จ้าลูกแม่อยู่นี่
อ่าแล้วกระต่ายอยู่ข้างใน อันนั้นกระต่ายหรือแพะนั่น
อันนี้เป็นกระแพะ
ก็แพะ
กระแตะ
เอาแล้ว
เป็นแพะบวกกับกระต่ายเป็นกระแตะ
อ่ามันด่าได้ไหม แล้วกระต่ายมันเข้าไปได้ไง หรือว่าเขา
เอาเขาก็เลี้ยงธรรมชาติจริงๆเขาน่าจะเลี้ยงรวมกันนะ
ไม่เราเราหรือว่าให้มันอยู่ข้างในเพราะว่ามันกลัว
อันนี้เป็นพ่อแพะ พ่อแพะกับลูกแพะของเขานะครับ
ไงลูก
ดูดิ ดูหน้าน้องดิ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ถือว่าเป็นร้านที่บรรยากาศดีมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนตอนนี้โดนซอมบี้กระต่ายลุยแล้วครับ เฮ้ยโดนซอมบี้ลุยแล้ว ไกลไกลไกล อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ ใจเย็นใจเย็น โอ้เจ็บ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  ตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป เออมาสิเราถึงแล้วเราก็จะมาสกายวอล์กนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวใหม่ของ ที่นี่เลย ที่วัดศรีโคมคำนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าสกายเออวัดจอมทอง วัดพระธาตุจอมทองนะครับ เดี๋ยวเราจะ
อ้าวเขา
ไปดูให้นะครับ
เขาห้ามเข้าหรือเปล่า
อ้าว เข้าได้หรือยังเอ่ย
ห้าม ยังไม่เสร็จทีอ่ะ
อ๋อ นั้นแนะนำเรามา เขาบอกว่า อยู่ระหว่างเข้าวาระมอบจากโครงการขอให้ชอบ หากกระบวนเสร็จแล้วจะเปิดให้ประชาชนได้เข้า
อ๋อใช่ไม่ได้
อ๋อยังไม่เข้า
เราก็คือยังเข้าไม่ได้นั่นเอง
แต่ก็เห็นน่าจะสวย
แต่จริงๆก็คือเสร็จปลดเสร็จแล้วแหละ
แต่เขายังไม่รับมอบ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องคาราโอเกะแล้วนะครับ ของห้างแห่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปคลายเครียดกันไปร้องเพลงกัน ตอนนี้ก็กำลังเลือกเพลง
ฉันไม่ไม่ดีตรงไหน ก็ให้จากกัน จากหนึ่งที่เธอเคยบอกฉัน แต่วันนี้ก็ยังไม่อา ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน จะลองไปสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำเธอ ว่า ก็คือ ทุกปีหรือเปล่า ความโดนที่หรือเปล่า ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า
แต่ดูแต่ดู
วันนี้ที่ห้างมี งานเหมือนแบบว่างานสวนสัตว์ด้วยนะครับนี่จะมีให้อาหารสัตว์ แต่ที่เราสนใจก็คือน้องหมา
เนี่ย
เราอยากได้น้องหมามาก ดูดิน้องๆน่ารักขนาดไหน ยิ้ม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  ยิ้มยิ้มน้องน่ารักน้องน่ายักษ์ โอ้ดูที่น้องๆทั้งนั้นเลย ไอ้ตัวนี้หยับละ นี่โอ้โห เต็มเลยนะครับโอ้นกกระจอกเทศก็มา คือมีสัตว์เยอะมาก โอ้โหนี่นะครับแล้วก็จะมีเต่าคือทุกอย่างที่เราเห็นอยู่นี่คือสามารถซื้อได้ ซื้อได้ทุกอย่างเลย ไก่ อืมอันนี้หนูนะครับ หนูหนูหนู อ๋อไม่ใช่นกกระจอกเทศแต่เป็น นกนกอีมู
ออสเตรเลีย
นกอีมู
มันจะเล็กนิดนึง
อันนี้กวางดาว
เพื่อน
อันนี้เป็นอีน่ากลัว
คนนะ
อีกัวน่าหลับไปแล้ว
มันนิ่ง
น้องตุยไปแล้วน้องตุยตุยหลับไปแล้ว
เออกรงเล็กหางยาว เออฉันมาทำอะไรที่นี่
ปิดท้ายวันนี้นะครับหลังจากเราออกมาจากห้างแล้วเราก็มา
จิ้มจุ่ม
เขาเรียกจิ้มจุ่มเหรอ
ตั้งเอง ก็ชาบูเลย
เออเขาเรียกชาบู ไหนแนะนำหน่อยดิอันนี้คืออะไรอ้ำ
อันนี้เป็นอันไหนใบพายอันไหนที่พายหรอ นี่เนื้อคอนโดเนื้อใบพายกับริบอายอันนี้อะไรจะไม่ได้
คือเราหยิบมาแบบว่า
ไม่ดู
หมดแล้วคนอื่นไม่ต้องกินละ ราคาไม่แพงเนาะร้อยหกเก้าเองครับ
ชื่อร้านไม่บอก
ใช่ชื่อร้านว่าร้านสี่สิบหก
แล้วเซ็งอ่ะ
สามสิบสอง หมายถึงว่าอายุไม่ใช่หมายถึงว่าอวัยวะเราครบสามสิบสอง โอเคก็เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดเราก็จะลุยกันนะครับ นี่ครับคน หืมอะไรขนาดนั้น
ฝนไม่ตกนะ
อร่อยมาก
เยี่ยม
เป็นไงบ้าง
ยอด น้ำจิ้มอร่อย
โอเค และแล้วนะครับก็ เรียบร้อยสงครามจบเรียบร้อยแล้ว
เทศบาลสนาม
<laughs> เทศบาลเทศกิจลงเก็บตลาดเรียบร้อยแล้วล่ะ
เทศบาลนคร
เทศบาลนครลงแล้ว เกลี้ยง ตอนนี้เราก็เป็นเวลา สี่ทุ่มตรงนะครับ เราจะไปไหนกันต่อครับหมออ้ำ
นอนครับร้านเหล้าครับ
ไปร้านเหล้าอีกแล้ว
ไม่ไหวแล้วกินไหม
เรื่องเล่าเช้านี้
เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งชิวๆแล้วกัน
เพลงก็
ไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะครับ
อะไรเข้มข้น
<laughs> ผมขอดูไฮฟังดัสหน่อยนะครับ <laughs> พี่ก็เก็บหน่อยดิ เดี๋ยวขอ เอ เอ็น ซี คุณแม่ท่านนี้หน่อยนะครับ ขอคำให้ฟังนั้นหน่อย แข่งหรือยัง โอ้โหใกล้คลอดแล้วล่ะคุณแม่คนนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
กวานครับ
ตอนนี้เราอยู่กวานเนาะข้างหลังจะเขียนว่า เอวพะเยาม่วนใจนะครับ มานั่งสามหนุ่มสามมุม
สามโมง
นั่งคุยเรื่องทั่วไป คุยเรื่องอะไรนะพี่บอส
เรื่องทั่วไปครับเรื่องออก
เรื่องทั่ว เรื่องสอบ นี่ว่าจะเก็บบรรยากาศ เด็กสักพักเราก็จะกลับ เป็น vlog one day trip หลังสอบปิดบล็อก ก็เราก็เก็บภาพครับ ก็เดี๋ยวยังไง ไว้เราไปทำอะไรกัน เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูคลิปหน้ากัน คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย โหไม่มีแรงเลยแต่ละคนอะ
อิ่ม